แล้วมองเห็น วิวพระพระนครได้รอบทิศ อีกทั้งยังได้ใกล้ชิด กับเทพเทวดาผู้มีศักย์ใหญ่ ในวันนี้ ท่านทั้งหลาย ที่ขึ้นมาแล้วก็ดี ที่อยู่ในระหว่างการรอลงไปก็ตาม
คนก็หลายหลายค่ะ
หรือสาธุชนที่ได้มองวิวรอบทิศ ก็ขอให้น้อมจิตเป็นบุญกุศลอย่าให้ได้เกิดความขุ่นเคืองใดๆใน ขณะที่ท่านทั้งหลายได้ชื่นชมบรรยากาศก็ขอให้ระแวดระวังทรัพย์สินมีค่าของท่าน ได้ไปเขียนผ้าแดงต่อยอดผ้าป่าลอยฟ้า เป็นสิ่งนำมาซึ่งเป็นมงคล เพราะความเป็นมงคลนั้นทำอะไรก็ดีไปหมด นะ แต่ถ้าอัปมงคลเกิดขึ้นทำอะไรก็เกิดโทษเกิดภัย
บูชาธูปเทียนทอง ถวายผ้าห่มเจดีย์เสริมดวงตามวันเกิด การงานการเงิน ก็จะมีความ เขาเรียกอุดมร่มเย็นเป็นสุข แล้วก็แคล้วคลาดปลอดภัย เจริญรุ่งเรืองสมความปรารถนา เมื่อมาแล้วเนี่ยเราเราจะได้สมความปรารถนาให้ตั้งจิตให้ดี ตั้งจิตอธิษฐานให้ดีแล้วก็อยากได้อะไรนะ กลับไปบ้านก็ไปทำเอาเองนะและจะสำเร็จแน่นอน ตั้งจิตอธิษฐานแล้วกลับไปแล้วก็ทำนะอยากให้ครอบครัวอบอุ่นเราก็ทำ จิตทำใจของเราแล้วก็ทำตัวให้น่ารักกับพ่อบ้านแม่บ้านครอบครัวเราก็จะอบอุ่น ก็จากการทำหน้าที่ของเรานั่นแหละ ที่ก็บอกหน้าที่ของชาวประมงคือหาปลา หน้าที่ของพ่อค้าคือหาผลกำไร หน้าที่ของศิลปินก็คือสร้างศิลปะ หน้าที่ของพระก็คือนำสิ่งดีๆให้กับทุกท่านนะ เขาเรียกนำธรรมะให้กับญาติญาติโยมนั่นแหละนะ แต่ต้องเข้าใจด้วยนะว่าพระเนี่ยไม่ใช่เป๊ปซี่จะได้ดีที่สุด และพระเนี่ยก็ไม่ใช่สไปรท์จะได้สดใสซาบซ่า พระก็ไม่ใช่โคคาโคล่าจะได้ซ่าจนสุดท้าย พระเนี่ยไม่เหมือนกับมาม่าหรือไวไวจะได้กึ่งสำเร็จรูปนะ แต่พระคุณเจ้าทั้งหลายเหมือนกับการบินไทยโยมเมื่อตอนนี้ รักคุณเท่าฟ้า รักญาติโยมดูแลญาติโยมวันนี้ญาติโยมได้มา ที่ วัดสะเกษ แล้วก็ได้มาบูชา พระบรมสารีริกธาตุขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่ง ได้รับการ อนุเคราะห์จาก รัฐบาลของ อินเดียนะโดยการดูแลของประเทศอังกฤษในสมัยรัชกาลที่ห้านะที่ขุดค้นพบ พระบรมสารีริกธาตุแล้วก็ ถวายให้กับแผ่นดินสยามก็นำมาแล้วก็ประดิษฐานที่นี่แหละโยมนะที่ ที่ภูเขาทองของเรานี่แหละเพราะฉะนั้น เป็นพระบรมสารีริกธาตุขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โดย แท้จริงอยู่ที่นี่แหละเพราะฉะนั้นใครที่ได้มาบูชามาสักการะ ถ้าอธิษฐาน ก็จะเป็นจริงในวันเดือนปีเกิดของตัวเอง แล้วก็ทางวัดสะเกตก็จะนำไป หล่อพระพุทธปฏิมานะ แล้วก็ มีผ้าป่าลอยฟ้า นะ พาเราขึ้นมาถึง มี
ค่ะมา
โอกาสได้ทำ
ทำบุญนำกันเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง วัดสะเกษค่ะ
ท่านสาธุชนที่ได้ขึ้นมา
อนุโมทนาอนุโมทนาบุญนำกันเด้อค่ะ
ข้อปฏิบัติ มีข้อปฏิบัติดังนี้ เมื่อขึ้นมาแล้ว เราก็น้อมตั้งจิตตั้งใจ น้อมตั้งใจเป็นบุญเป็นกุศลในการที่จะบูชาผ้าไตรจีวร เมื่อบูชาผ้าไตรจีวรท่านก็ไม่ต้องเดินวนถึงสามรอบ ก็เพราะเหตุที่ว่า จะทำให้ท่านสาธุชนท่านอื่น ในการที่จะไม่สะดวก แล้วก็เอ่ยชื่อเอ่ยนามของตัวเอง
ค่ะ มาถึงจุดสูงสุดของ
เอ่ยชื่อเอ่ยนามของตัวเอง
วัดภูเขาทองเลยเด้อค่ะ
ผ่านหมดประตูเมือง
ค่ะ
ตั้งจิต ไว้ในภูเขาทอง แล้วก็กล่าวคำถวาย
ค่ะพามาเบิ่งวิว
ที่ปรากฏอยู่ที่ผ้าไตรจีวรแล้ว
เห็นกรุงเทพทั่ว
หรือ
ทุกองศาเลยค่ะ
ตาสายตามองไม่เห็นก็ขอให้น้อมตั้งจิตกล่าวว่าข้าพเจ้าชื่อนี้นามสกุลนี้
ค่ะ
ในวันนี้ข้าพเจ้า
สวยงามเลยค่ะ
มีชีวิตอยู่รอดมาก็ขอถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา ขอนำส่งผลบุญนี้ให้กับบิดามารดาเจ้ากรรมนายเวรและขอบุญนี้จงสำเร็จแก่เทพเทวดาก็
องศาเลยค่ะ พ่อแม่พี่น้อง น้ำกันนะคะ
อธิษฐานจิตไป อีกส่วนหนึ่งก็เป็นส่วนของแผ่นทอง ข้อปฏิบัติในแผ่นทองนั้นก็จะมีผ้ายัน แผ่นทองท่านเขียนท่านเขียนชื่อวันเดือนปีเกิด แล้วก็นำไป
สามร้อยหกสิบองศาเลยค่ะ
ตั้งจิต ใส่บาตรใบใหญ่อยู่ทางทิศตะวันออกของภูเขาทอง ในส่วนหนึ่งทางด้านโน้นก็มีการเขียนชื่อที่เป็นริบบิ้นสีแดง
เห็นฮอดฝั่งธน
เป็นการผูกดวงของสองคนสองคู่ที่คู่รัก
สะพานที่สะพานแขวนแนมไปเห็นหมดเลยค่ะ
สมัครสมาน ปรารถนาที่จะอยู่คู่กัน ผูกติดโซ่ทองคล้องอยู่รอบภูเขาทองไว้เป็นเสมือนแห่งความรัก เหตุแห่งรักท่านชี้ว่ามือสอง ทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันเก็บดอกไม้ร่วมกัน อีกส่วนหนึ่งก็เป็นส่วนของผ้าแดง ผ้าแดงนี้ท่านได้เขียนชื่อ เมื่อเต็ม ม้วนผ้าแดงแล้ว ทางเจ้าหน้าที่ก็จะได้นำมาห่ม ห่มฐานภูเขาทอง และก็จะมีการลั่นฆ้อง ทุกครั้งที่มีการห่ม
มาชมน้ำกันเด้อค่ะความงาม
เพื่อเป็นประจักษ์พยานว่าบัดนี้ สาธุชน หลั่งไหลกันมาเขียน ชื่อเสียงเรียงนาม
ทำบุญแล้วก็พาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งวิวค่ะบรรยากาศ
ยาวหกสิบหลาลอดภูเขาทอง ได้บังเกิดขึ้นแล้ว และมีผ้าป่าลอยฟ้า
ชอบสู
อีกทั้ง ระฆังทอง ระฆังทอง
เออใช่ใช่
ที่ท่านสาธุชนทั้งหลาย
ไม่เป็นไร
ได้ มาร่วมจิตร่วมใจ
เราได้บุญอยู่แล้วเราทำ มา
ในการสดับ
ใช่
บำเพ็ญบุญ
ใช่
บำเพ็ญบุญกุศลให้เกิดแก่ตัวแก่ตนของพวกเราทุกคน
เฉยเลยครับ
สาธุชนที่ขึ้นมาแล้วก็ทำใจให้เป็นบุญ
ของเรามันได้บุญได้กุศล
ไม่ต้องเอาความขุ่นเคืองลงไปไหน เอาแต่เพชรแต่พลอยลงไป สาธุชน ที่ขึ้นมา ที่กำลังรออยู่ก็ทำใจให้เป็นบุญใจร่มๆใจเย็นๆร่มๆเย็นๆเนื่องในวันนี้ช่วงนี้ทางวัดสะเกษนั้นได้มีการบูรณะภูเขา
มายางมา
ที่มีการสั่งนำเข้าแผ่นโมเสสจากประเทศอิตาลี ที่ในขณะนี้ได้มีการบูรณะไปแล้วจบไปแล้วในเฟสที่หนึ่ง ก็ยังเหลืออีกสามช่วงระยะที่จะมีการนำงบประมาณจำนวนมากพอสมควร หากเรามองไปยังบนยอดบนสุด ที่เป็นหยดน้ำ เดิมทีนั้นเป็นทองเหลือง และเราก็จะได้ทำให้เป็นทองคำแท้ เพื่อที่จะให้เกิดความภาคภูมิใจใน รุ่นเรายุคเรา
เห็นบ่ค่ะพี่น้อง
เรานั้นมีความ
ก็ได้ชมกันแบบ
โชคดี
จุ จุใจไปเลยค่ะ นะคะวิวตอนขึ้นในกรุงเทพสวยงามค่ะไฟแสงสีค่ะ พาพี่น้องมาเฮ็ดบุญน้ำละค่ะ มาชมวิวสวยๆน้ำค่ะ
นะท่าน
ยอดพระเจดีย์ค่ะ
เรียนเชิญเจริญพร
มาเอาบุญเอาศีลน้ำกันเด้อค่ะ
เจริญสุขเจริญสี เจริญมั่งเจริญมี เจริญโชคเจริญลาภวาสนาบารมีใบนี้ สถานที่แห่งนี้ถือว่า ประเทศไทยของเรา ถือว่าเป็น พระพุทธศาสนาที่เจริญรุ่งเรืองที่สุด นะ ทางด้านล่างก่อนที่เราจะขึ้นมา ทางด้านล่างก่อนที่เราจะขึ้นมาเรา โอ้ผู้เฒ่าผู้แก่
ค่ะพี่น้องสิพาลงแล้วค่ะคนหลายค่ะ
แข็งแรงดีเหลือเกินนะคุณแม่นะ
ต่อคิวต่อคิวลงกันค่ะ
เออ อายุยืนยาวสุขภาพแข็งแรง อ่า พระเป็นเจ้าภาพพระไตรเรียบร้อยยังทำเรียบร้อยไปทำบุญให้เสร็จเรียบร้อยก่อนค่อยเดินมานะ
ต่อคิวลงข้างล่างกัน
เออน้อยนะ ตั้งแต่มายืนอยู่นี่เห็นคุณแม่นะอายุเยอะกว่าเพื่อนเลยมาขึ้นมาได้เนี่ย มีแต่หนุ่มๆสาวๆทั้งนั้นนะ
คนหลายค่ะ
หนุ่มๆสาวๆโดยเฉพาะหนุ่มๆที่บอก กับ แฟนของตัวเองว่า วันนี้ไม่ว่างนะมีงานไปต่อแล้วมาตบกันบนยอดภูเขาทองเนี่ย นะโยมผู้ชายบอกกับแฟนว่า มีธุระแล้ว แม่แฟนก็มาเที่ยวกับเพื่อนแล้วมาเจอกันบนยอดภูเขาทองนี่นะ ตบกันอยู่คู่นึง
อ่าคลิปนี้ก็
<laughs> อย่าให้ได้เป็นเรื่องเป็นราวบนบนยอดภูเขาทองนะโยมนะ
น้อยก็สิขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้แล้วค่ะ
เออ อย่าให้ได้เป็นเรื่องเป็นราวบนยอดภูเขาทอง
ไปละค่ะ บ๊ายบายค่ะ
มันเจอกันเคลียร์กันไม่ลง